เกิดแฮชแท็กเยอะมากเลยสำหรับแบรนด์ Poem มีอะไรบ้าง อยากขึ้นยานแม่
อยากขึ้นยานแม่ต้องแวร์โพเอม
ต้องแวร์โพเอมเดินให้แฟนเก่ามันดู
เดินให้แฟนเก่ามันดู อันนี้มาจากแพนเค้กเพราะว่าวันนั้นที่แฟชั่นโชว์ BFW เนี่ย อันนั้นปี 2022 เพราะว่า
อ่า
น้องแพนก็เดินทุกโชว์ไง แล้วไม่ได้blocking โพเอมก็เลยโทร พี่ชอนอยากให้แพนเดินยังไงคะ
อืม
ก็บอกน้องแพนเอาง่ายๆ คิดว่ามีแฟนเก่ามานั่งดูอยู่
โอ้โห
ที่front row แล้วแฟนเก่าอ่ะพาแฟนใหม่เข้ามาด้วยนะ
เออ
แพนจะเดินยังไงให้เขาดูอ่ะแพนก็โอเคได้ค่ะ จนอีกทีหนึ่งมันไวรัลคือคืนวันนั้นน่ะ มันไวรัลเฮ้ยเออเออพูดไว้จริง ๆ
<laughs>
เพราะแพนเค้กก็ไปเหมือนสัมภาษณ์ในมีคนมาสัมภาษณ์แพนเค้กไง
ว่าทำไมวันนี้เดินแบบโอ้โห
ใช่ แล้วน้องแพนเค้กเนี่ย ต้องเล่าให้พี่อาร์มฟังก่อนว่าคนจะมองเขาว่าเป็นซูเปอร์สตาร์
ครับ
ถ้าเรารู้จักเขาเนี่ย ตัวตนจริง ๆ ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าแพนเค้กบอกว่าอาชีพที่เขารักที่สุด
อืม
และทำให้เขาเข้าวงการเนี่ยคือการเป็นนางแบบ
อืม
และทุกครั้งที่เขาได้เดินแบบเนี่ย มันคือเขามีความสุข
อ่า
และเขารู้ว่าเวทีเนี้ยเป็นของเขา